ในนาฬิการูปทรงแปดเหลี่ยมบนฐานวงกลมของนาฬิการุ่นนี้คือ Royal Oak Offshore นะครับ เพราะฉะนั้นนาฬิกาเรือนหนึ่ง ที่มันมีความหนักของมันเนื่องจากว่ามีขนาดตัวเรือนที่บึกบึนนะครับ Offshore นั่นเอง มาพบกับผมนะครับใน Lek Mano เนี่ยผมจะมาพูดถึงนาฬิกา Audemars Piguet รุ่น Royal Oak Offshore นั่นเองนะครับให้ดูความหนาของนาฬิกาเรือนนี้ก่อนอันดับแรกนะครับ มีความหนาประมาณหนึ่งเนื่องจากเป็นนาฬิกาสปอร์ตนั่นเองนะครับตัวเรือนของเขาคือ สี่สิบสองมิลลิเมตรนะครับในประวัติศาสตร์ของการกำเนิดแบรนด์ Royal Oak Offshore เนี่ยมันก็มี story ของมันเนี่ยมามากมายเนาะแต่ว่าเราจะมาพูดถึงว่าการสวมใส่นาฬิกาเรือนหนึ่งให้มันแบบเริ่มเข้ามือเนี่ยก็ต้องใช้อะไรหลายอย่างนั่นเองนะครับคำว่าใช้อะไรหลายอย่างเนี่ยที่จริงแล้วผมเป็นคนข้อมือที่ไม่ใหญ่นะก็จะประมาณสัก สิบหกถึงสิบเจ็ด เซนติเมตรแค่นั้นเองนะเนื่องจากว่ามีรูปร่างสันทัดเพราะฉะนั้นในความเป็นคนเอเชียเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยคนที่มีข้อมือประมาณผมเนี่ยเรียกว่าไม่เล็กและไม่ใหญ่นั่นเองนะครับแต่ว่านาฬิกาเรือนนี้เดิมทีเคยใส่สายเหล็กมาแบบนี้ต้นฉบับของเขาคือเป็นตัวเรือนแบบนี้นะ และเป็นสายเหล็กแบบนี้นั่นเอง โคตรหนักจะบอกให้ทีนี้ผมจะมาชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับว่าน้ำหนักของนาฬิกา Royal Oak Offshore เรือนหนึ่งมีน้ำหนักเท่าไหร่ เตรียมตาชั่งมาด้วย ชั่งตัวเรือนให้ดูก่อนนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสามกรัมเท่ากับทองสิบบาทนั่นเองนะครับหนึ่งบาทคือ สิบห้าจุดสอง กรัมนะนาฬิกาเรือนนี้ผมชั่งรวมกับน้ำหนักของสายหนังแล้วก็ สายเส้นหนึ่งที่เป็นของเดิมของเขาออกมาคือ หนึ่งร้อยห้ากรัมรวมกับตัวเรือนแล้วเท่ากับสองร้อยห้าสิบแปดกรัมโอ้โหเกือบเท่ากับทองยี่สิบบาทเลยนะเนี่ย เวลาใส่อยู่บนข้อมือนี่ โอ้โห รู้สึกมันล้าเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่า ทำสายหนังดีกว่านะครับ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดของสายหนังนาฬิกาเรือนหนึ่งว่า ถ้าผมทำสายหนังเนี่ยมันจะมีรายละเอียดของการทำงานแบบนี้อย่างไรได้บ้างนะครับ ทีนี้ผมก็ทำมันเลยทีสามสีเลยทำทีเดียวนะสามสี หน้าปัดสีดำผมเลือกแมทกับสายหนังสีดำอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยทำสีที่เป็นผู้ชายมากๆเลย นาฬิกาเรือนนี้ผู้หญิงอย่าคิดใส่นะครับ เพราะว่ามันเป็นไซส์ สี่สิบสอง มิล ผู้ชายแน่นอนอยู่แล้วนะครับ สีน้ำเงินเป็นสีของสุภาพบุรุษอยู่แล้วนะครับ น้ำตาลด้วย มาเรียนรู้เรื่องสีกันก่อนนะครับ นาฬิกาที่เป็นหน้าปัดสีดำเราจะเห็นว่าโดยมากแล้วเนี่ยเข้ากับสายหนังสีอะไรก็ได้นะครับ ถ้าเราพูดถึงเรื่องสีสันของ สายหนังคู่กับหน้าปัดเนี่ยหน้าปัดสีดำเป็นเบสพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวเรือนที่เป็นสแตนเลสเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเข้ากับสายที่เป็นสีน้ำตาลได้ สีน้ำเงินได้นั่นเอง แล้วก็เรือนนี้ผมแน่นอนแหละอยากทำให้มันเป็นสีดำเพื่อที่จะแมทช์ สีกันอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการความโดดเด่นเนี่ยเราสามารถเลือกสีที่เป็นสีประเภทอื่นได้ด้วยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นความเป็นผู้ชายเนี่ยก็จะเป็นสีครึ้มๆทึมๆนั่นแหละถูกต้องแล้วนะครับ นาฬิกาหนึ่งเรือนที่มันถูกออกแบบให้มีความแปลกอย่างที่ผมได้พูดไปนะครับว่าเดิมทีนาฬิกาเราจะมักจะเห็นว่ามันเป็นเรือนกลมก่อนอยู่แล้วนะครับ หรือไม่ก็เป็นพวกแนว Deco style คือเป็นเรือนทรงเหลี่ยม อาจจะลบมุมเป็นมุมโค้งหรือมุมตัดเหมือนเพชรอย่างเงี้ยทำได้หมดนะครับ แต่ว่า Royal Oak เนี่ยมันบอกเลยว่าเป็นแปดเหลี่ยม ไอ้ความเป็นแปดเหลี่ยมที่ผมบอกว่าพื้นฐานของเลขาคณิตเนี่ยมันจะเป็นได้ทั้งหลายๆรูปทรงนะครับ แต่ว่านาฬิกาเนี่ยเวลาพูดถึง สิบสอง ชั่วโมงก็คือเป็น สิบสอง เหลี่ยมใช่ไหมฮะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันถูกตัดเป็นแปดเหลี่ยมเนี่ยเป็นรูปทรงที่เราไม่ค่อยคุ้นกันอยู่แล้วนั่นเองนะครับรูปทรงแปดเหลี่ยมบนหน้าปัดของเขาเนี่ยถูกวางอยู่บนพื้นฐานของความเป็นวงกลมในหน้าปัดของเขานั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยความแปลกของเขาในอดีตที่ผมได้พูดไปนะครับว่ามัน โดนต่อต้านอ่ะ เอ่อการต่อต้านมาจากความไม่มักคุ้น หรือว่ามันเป็นสิ่งที่ใหม่อยู่ในโลกนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนาฬิกาหนึ่งเรือนที่ถูกทำเป็นแปดเหลี่ยมเนี่ยในอดีตของการเริ่มต้นของ Royal Oak Offshore หรือ Royal Oak รุ่นปกติก็ได้นะครับมันจะมีความประหลาดมาก่อนในยุคนั้นนะครับ ปัจจุบันนี้เราเห็นได้ว่า นาฬิกา ap หรือ Audemars Piguet Royal Oak Offshore เนี่ยมันก็เป็นประเภทนาฬิกาพวก Luxury นั่นเองนะครับ แบรนด์ของเขาเป็น Luxury อยู่แล้วนะครับ แต่ทีนี้ถ้าความเป็น Sportsman อย่างเงี้ยเราต้องการใส่ให้มันดูแบบ ทะมัดทะแมงนะครับให้มันดูแบบเข้ากับบุคลิกที่เราอยากจะ casual มันมากขึ้นนะครับดั้งเดิมของเขาเนี่ยนาฬิกาเรือนหนึ่งที่เป็นสปอร์ตคือตัวเรือนมีความหนา ฟังก์ชันเป็นการจับเวลา แล้วก็มีปุ่มมะยมเป็นยางแบบนี้นะครับเป็นนาฬิกาเกี่ยวกับทางน้ำได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น ของเดิมของเขาเป็นสายเหล็กแบบนี้ เรียกว่าเป็นสปอร์ตพันธุ์แท้นั่นเอง แบบนี้ใช่ไหมครับเดิมทีถ้าเราจะเห็นอยู่ในเว็บไซต์หรือในช็อปหรือในแบรนด์ของเขาดั้งเดิมเนี่ยมีทำทั้งสายเหล็กและสายหนังนะครับแต่เราจะเห็นว่าในความนิยมของแบรนด์ปัจจุบันเนี่ยมักจะออกมาเป็นสายหนังที่เยอะมากกว่านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นในการเรือนหนึ่งที่มันมีน้ำหนักที่เยอะ เวลาใส่มากๆเนี่ยมันก็เบื่อ แล้วก็เราต้องการเพิ่มสีสันเข้ามาสำหรับบนข้อมือของเรานั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเลือกได้คุณก็จะเลือกสีที่เป็น match กับ ข้อมือของเรานะครับในวิธีการทำสายหนังเรียกว่าเป็น handicraft ของผมนะครับคือทำตามแบรนด์ดั้งเดิมที่เขาได้ออกแบบไว้นะครับ ในนาฬิกาเรือนหนึ่งเขาจะต้องใช้ส่วนของด้านหลังของหนังจระเข้นั่นเองหนังจระเข้หนึ่งตัวทำได้สองส่วนใหญ่ๆนะครับคือส่วนของท้องเป็นส่วนที่แพงที่สุดนะครับแต่ส่วนของหลังจระเข้อันเนี้ย นำมาใช้เนื่องจากว่าเราต้องการ character ของ เอ พี นั่นเองนะครับเขาทำเรียกว่าเป็น horn back นั่นเองคือใช้กระดูกหรือไฟเบอร์ของจระเข้ที่เป็นโหนกนั่นนะ เข้ามาหนึ่งโหนกแล้วก็ เลือก pattern ให้มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะสายนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นในรายละเอียดของวิธีการทำ pattern นาฬิกาเรือนนี้คือด้านบนจะเป็น ยี่สิบแปดมิลลิเมตรนะส่วนด้านปลายตรงนี้นะครับจะเป็น สิบแปดมิลลิเมตรนะครับอันนี้คือสเปคมาตรฐานเพราะฉะนั้นผมจะต้องมีอุปกรณ์เสริมเพิ่มเข้ามาดังนี้นะครับในการทำรายละเอียดเกี่ยวกับการทำหนังนะครับนอกจากเราทำงานหนังเรียบร้อยแล้วนะครับเราจำเป็นที่จะต้องสร้างจอยอันนี้ขึ้นมาด้วยนะครับมันคือส่วนโลหะที่จะรับกับคอนาฬิกานะครับเดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูนะ เพราะฉะนั้นสายเส้นหนึ่งถ้ามันจะ complete จริงๆนะครับมันจะต้องประกอบไปด้วยหนัง และโลหะด้านในนั่นเอง เคลียร์เนาะส่วนที่สองก็จะเป็นเรื่องของการเพิ่มเติมข้อต่อคอเข้ามานะครับหรือชี้ที่ตรงนี้ให้ดูด้วยก็ได้นะครับ สำหรับคนที่มีนาฬิกาสายเหล็กอยู่แล้วนะครับจะไม่สามารถหาข้อต่อของคอตรงนี้ได้นะครับจำเป็นต้องหาเพิ่มเดี๋ยวจะลองถอดออกมาให้ดูนะครับว่าเวลา มันแยกออกมาเนี่ยเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นจะต้องมีชุดข้อต่อคออันนี้เพิ่มขึ้นมาสองชุดหมายถึงสี่ตัวและก็สกรูเพื่อยึดเข้ามาด้วยนะครับอันนี้เป็น part ที่ต้องหาเพิ่มและที่สำคัญคือจะต้องหาบานพับอันนี้ให้ได้ด้วยเช่นกัน สนุกดีนะในการเพิ่มเติมอุปกรณ์เพื่อที่จะดัดแปลง จากสายเหล็กมาสู่สายหนังได้นั่นเองนะครับวิธีการดัดแปลงไม่ได้หมายความว่าเป็นการ modify คือเชื่อมเติมแต่งเข้าไปนะครับผมไม่ได้ทำแบบนั้นนะแต่หมายความว่าหาอุปกรณ์มาเพิ่มเติมเพื่อที่จะทำให้สายหนังเนี่ยเข้ามาสู่บนข้อมือของเราได้อย่างสมบูรณ์นั่นเอง ใช้ง่ายๆแบบนี้ โอเคไหมครับมาดูขั้นตอนการเปลี่ยนสายหนังของผมได้เลย อันนี้เป็นนาฬิกาดั้งเดิมที่ผมมีไว้นะครับเป็นตัวเรือนสายเหล็กที่ผมบอกว่าน้ำหนักเยอะอยู่นะครับเราต้องการที่จะทำ ชุดนี้ เข้ามาประกอบกันเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องมีส่วนของ คอตรงนี้นะครับซึ่งมันคือสี่ตัวนี้นั่นเองนะครับคือสองตัวต่อหนึ่งข้างนะครับแล้วก็ต้องมีชุดสกรูเพื่อที่จะยึด เข้าไประหว่างสายหนังกับคอตรงนี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นงานเพิ่มนั่นเองนะครับเราจะต้องมีชุดแบบนี้ แล้วก็ที่สำคัญหลังจากเราใส่สายหนังได้แล้วนะครับเราจะต้องมีชุดบานพับอันนี้นั่นเองที่ผมจะต้องจัดเตรียมมาให้นะครับ เราหาอุปกรณ์พวกนี้ได้เสร็จจากนั้นเราก็ลุยเลย เพราะฉะนั้นการลุยของนาฬิกาเรือนหนึ่งเราจะต้องถอดสกรูด้านข้างของเขา อันนี้เป็นสกรูของดั้งเดิมที่เราจะต้องถอดให้เป็นด้วยนะครับคือขันสกรู สองด้านนั่นเอง จากนั้นเราก็จะได้สายที่แยกออกมาแล้วนะครับ นำมันมาวางไว้เหมือนเดิม ตอนนี้ผมต้องการใส่ ผมต้องการนำชิ้นนี้เข้ามาใส่อยู่ตรงคอนี้นะครับ